ดูบรรยากาศค่ะ จะเข้าเมืองค่ะ เข้าเมืองตอนสายๆว่านี้ ตื่นมาแล้วก็นอนอีกรอบหนึ่งตอนนี้สิบโมง สิบโมงสามสิบสี่ จะสิบเอ็ดโมงแล้วจะเข้าเมืองตอนนี้เข้าเมืองคือสายจัง
Ah,
แม่พี่คิด
vad fin det här.
แม่พี่คิดมี ปัญหาเกี่ยวกับแว่นตา เดี๋ยวต้องไป
Är det nummer?
Tvåhundrafyrtio, fyrtiofem har mamma.
Vem? Jaha.
Jaha, de har simrörkörning gratis.
Mm. Tjena. Du är här.
ชื่อคนสวยค่ะ
Hon föräldrar.
ใช่ ไม่สวยเหรอ ทำไมโฟนนะ
<laughs>
ไปดูแว่นสายตานะคะ
Alltså några stora hål också.
Vadå mamma?
Jag sitter här.
Men varsågod, du kan sitta. Du kan hoppa in. Vill du ha glasögon คะ เฮ้ย เมื่อกี้นะคะ พี่กิดกินฮอทดอกไปสองอัน แล้วเรากินฮอทดอกไปสองอัน แล้วกินฮอทดอกของฝรั่งเศสไปอันนึง แล้วเมื่อกี้เราก็กิน เอ่อ ขนมไปแล้วก็กินน้ำ
Det är din mat.
แล้วนี่เดี๋ยวเราจะไปซื้อของ
Vi hittar båda i samma sak.
วันนี้กินแบบถูกๆเพราะขี้เกียจไปนั่งกิน เพราะมันไม่หิวจนถึงขั้นต้องแบบไปนั่งกินร้านอาหารแบบ แค่แบบรองท้องหน่อยนึงเนาะ เดินออกไปแล้ว Vill du få det? Yes.
ใหญ่
Mm.
กลับมาเถิดวันว่าไม่ใช่กลับมาจากในเมืองแล้วนะคะ แล้ววันนี้อากาศโคตรจะดีเลย คือแบบ นั่นแหละ โลกเรามันเปลี่ยนไป เนี่ยดูสิเนี่ย แดดสิบหกองศาพี่น้อง พี่น้องป่องปาย สิบหกองศา โอ้ยอันนี้สวยแล้วเหรอเนี่ยน้องสวยแล้ว เดี๋ยวต้องรดน้ำอีก เปลี่ยนมา พี่น้องป่องปายเดี๋ยวอีฉันต้องรดน้ำอีกรอบ พรุ่งนี้ทำงานอีกวันหนึ่ง ต้องรดน้ำเยอะๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยววันอังคาร พรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหม ตรงนี้น้ำ วันนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้วันจันทร์ทำงานทั้งวัน แล้วก็ อังคารอีฉันก็จะบินแล้ว อังคาร จันทร์อังคารพุธพฤหัสก็คือแบบ กลับมาวันศุกร์อะ ดีไม่ดีก่อนบินก็จะรดน้ำอีกรอบ อันเนี้ยก็ออกดีเหลือเกิน ออกแบบเยอะอะแบบพอเอาหน่อแยกออกมา ก็ แตกอีกอย่างนั้นอะ คือแบบดูเนี่ยอุณหภูมิ สิบหกองศาแปลกมากเลยอะวันนี้วันที่เท่าไหร่ เออ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยา ก็คือเนี่ยดูต้นไม้ ที่บ้านเห็นไหม ต้นไม้เพื่อนบ้านสิ ต้นเมเปิลก็จะเริ่มมีสีเหลืองออกมาแล้วนะ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ ร่วงแล้ว คือเดี๋ยวก็จะมาเปิดถุงนะคะ คือไปในเมือง ไปในเมืองแบบ อ้าว แมลงกลับมาทำไม แมลงกลับมาอีกแล้วเบื่อจัง พอ พอเริ่มร้อนแมลงก็กลับมาเลย จะมีช่วงเดือนนี้แหละ แมลงเยอะเพราะว่า เริดหมุนนั่นคล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบหน้าร้อนประเทศไทยเนาะ แบบ มันจะมีอยู่เดือนช่วงหนึ่งที่แบบ อันนี้ง่ายมากเลย ของอะไร ถ้าวางไว้ข้างนอกจะบูดหรือแบบจะแมลงมาง่ายๆอะไรเงี้ย ก็จะมีที่สวีเดนเหมือนกัน มาเดี๋ยว คือวันเนี้ยที่จริงอะนอนตื่นประมาณหกโมงสี่สิบมาเข้าห้องน้ำ แล้วเมื่อคืนเนี่ยนอนดึกนอนเกือบเที่ยงคืน ที่จริงถ้าไม่นอนเที่ยงเที่ยงคืนอะตื่นมาเวลานั้นก็รู้สึกสดชื่นหน่อยๆ แต่ แล้วก็เล่นแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็พี่คิดเริ่มรู้ตัวเหมือนเหมือนจะเริ่มตื่นเพราะว่า เหมือนดูคลิปอะไรไม่รู้อะแล้วลืมปิดเสียงไงแบบ เสียงคลิปก็เลยดังแล้วเราก็เลยเอองั้นก็ปิดโทรศัพท์ไม่ได้ปิดโทรศัพท์เอาโทรศัพท์วางปิดเสียง นอนต่อดีกว่าเพราะเริ่มรู้สึกง่วงๆเนาะเพราะเมื่อคืนเนี้ยนอน แบบ เที่ยงเกือบเที่ยงคืนใช่ปะ ก็เลยช่วงประมาณเกือบแปดโมงเนี่ยก็นอนไปต่อ จนจนกระทั่งแบบเนาะน่าเหมือนเหมือนจะเคลิ้มไปสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ยเนาะแล้วก็ตื่นขึ้นมาใช่ก็นอนก็ตื่นขึ้นมาก็แบบ โอ้เกือบสิบโมงละเก้าโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ละมั้งเก้าโมงเก้าโมงประมาณเนี้ยก็เล่นโทรศัพท์แล้วสักพัก แม่ก็โทรมาหาพี่คิด ประมาณว่า ไอ้ตรงขาแว่นอะเหมือนมีปัญหาอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนแบบหักหรือว่าอะไรสักอย่างแล้วมันอยู่ในช่วงประกันพอดีเนาะ ปีหนึ่งซื้อประกันเอาไว้มา ประกันแว่น แล้ว ก็แบบ ก็แบบก็เลยบอกแม่ว่าให้โทร พี่กิ๊กเลยบอกว่าโทรไปที่ร้านถ้าเกิดเขาว่างมีเวลาเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็โทรไปเขาบอกว่าเออเออมีเวลาเดี๋ยวดูได้เดี๋ยวดูได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องบุ๊กเวลา ก็เลยบึ่งรถไปไปในเมืองนะหกสิบกิโลก็ขับประมาณ สี่สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่ส่วนใหญ่เราก็ตีเป็นชั่วโมงนึงไปเลย ไปแล้วแบบเหมือนเขาก็คงติดกาวให้นิดหน่อย บอกว่าดูถ้าแบบมันไม่โอเค เขาเขาจะส่งให้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเหมือนเขาแล้วเขาจะส่งให้ช่างแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเรื่องของแม่ แล้วก็คือแบบ เมื่อวานก็คือเมื่อวานเนี่ยเราคุยกับพี่คิดใช่ป่ะแบบรู้สึกแบบแปลกๆมากๆเลยแบบเราคิดว่า ตอนนี้เขาเรียกว่า global warming หรือว่าแบบพวกโลกโลกร้อนจริงๆเลยเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเพราะว่า อย่างตัวเรากับพี่คิดเนี่ยเห็นได้ชัดเพราะว่าตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงใช่ป่ะแล้วก็คือ อากาศมันแบบ แปลกๆตั้งแต่ปลายฤดูร้อนจนถึง เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงของภาคเหนือสวีเดนแล้วนะ ที่เราอยู่เนาะเพราะว่า อ่ะเอาง่ายๆเลยเนี่ยเนี่ยตอนที่เนี่ยฤดูใบไม้ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วอะ มีอยู่สองคืนอะอยู่ดีๆอุณหภูมิก็อยู่ดีก็ลดลงมาเลยนะจนถึงแบบว่าสามองศาเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบ เหมือนแบบว่าอุ๊ยเออเนี่ยแหละเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วแหละแบบหน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้วเพราะว่ามันเหลือแรกแบบบวกแต่เป็นเลขตัวเดียวแล้วอะไรเงี้ยลดจากสิบ สิบเอ็ด สิบสองจนเหลือแบบนี่แล้วก็เลยแบบ เนี่ยแหละใช่แล้วแหละแล้วสักพัก อีกวันแบบสัปดาห์ถัดมาแบบฝนตกทั้งวันเลยนะตกแรงๆทั้งวันแต่น้ำไม่ท่วมไม่อะไรอย่างงี้นะตกแบบตกแรงแบบ อ่ะครึ่งวันแล้วก็ตกตกตกคือแบบอย่างนั้นทั้งวันแล้วแล้วแบบในขณะที่ภาคเหนือของสวีเดนที่แบบอยู่เหนือขึ้นไปอีกเนาะคิคิรูน่าเนาะคิรูน่ะนั่นแหละหิมะมาแล้วอะสามสิบแปดเซนติเมตรอะแล้วสามสิบแปดเซนติเมตรก็ประมาณ หัวเข่าเราได้เนาะ คือแบบงงมากแล้วตั้งและภาคใต้คือแบบหน้าร้อนอยู่แต่ภาคเหนือสุดนี่คือแบบหิมะมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ดูอุณหภูมิเขาก็คือแบบเดี๋ยวหิมะก็คงละลายภายหนึ่งสัปดาห์อะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยมันมาเร็วไปไหมเพราะมันยังไม่ใช่พฤศจิกาธันวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออมันไม่ใช่ของมันอะไรอย่างเงี้ยไงอืมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเนี่ยเมื่อวานกับวันเนี้ยสิบหกองศาเว้ยทั้งที่จริงอ่ะสิบหกองศานี่มันไม่น่าจะใช่ ปลายเดือนกันยา สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยามันไม่น่าใช่ไง ก็พูดกับพี่คิดว่าเออเนี่ยที่เขาบอกว่าน้ำแข็งขั้วโลกละลายอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะเราเป็นห่วงก็คือเราเป็นลูกสาวมีพ่อแม่สองคนอ่ะ แล้วเราอ่ะอายุสามสิบใช่ปะแล้วเราก็บอกพี่คิดว่าที่ ถ้าแบบโลกแบบถ้าโลกเนี้ยแบบโลกที่เราอยู่เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย ก็ขอให้เป็นหลังที่เราตายไปก่อนได้ไหมแบบว่าไม่อยากให้แบบหิมะ หิมะเยอะชิบหายหรือว่าร้อนชิบหายอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยไม่อยากให้จะถึงแบบไม่ให้อยากให้ถึง ขนาดนั้น อย่างถ้าสมมติประเทศไทยอยู่ดีประเทศไทยห้าสิบองศาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงเป็นห่วงพ่อแม่เราแต่โชคดีที่เราแบบไม่ได้มีลูกอยู่ประเทศไทยหรือออกปะถ้าแบบพ่อแม่คงจะอยู่ได้สักสี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยสี่สิบห้าสิบปีอะไรประมาณเนี้ยเนาะแบบ ก็แบบหรือว่าเราเองก็เหมือนกันเราก็ไม่อยากจะมาเจอจะมาเจอแบบ แบบเหตุการณ์น้ำท่วมชิบหายหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอุทกภัยอะไรพวกเนี้ยเราไม่อยากเจออะไรเงี้ยเราอยากให้ แบบมันเริ่มรู้แหละว่าแบบ โลกมันนี่จริงๆนะ หยุดซื้อเสื้อผ้าบ่อยๆนะกิติพร มา กินน้อยๆขี้น้อยๆเข้าใจไหมกิติพรมาไปซื้ออะไรมั่ง <laughs> อ๋อพี่คิด อันเนี้ยมันคล้ายๆแบบสารกันบูดอะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเรียกว่าสารกันบูดแล้วกันช่วยไม่ให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรพวกแยมต่างๆเงี้ยแบบ เสียไวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
fjorton kronor.
Vad kostar?
fjorton.
จริงเหรอ
Ja.
จริงเหรอ
För Bille.
พี่บอกว่าแค่สิบสี่โครนเอง จริงเหรอไม่บิลเล็กจังเลย
Ja, men kolla ju.
ผัวอี เก้าคูการจะแพง วิตเตอร์ไม่ได้รุมปัน แล้วก็ซื้อกล้วยมานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป พรุ่งนี้วันจันทร์ไปเที่ยววันอังคารก็ต้องมีแบบกล้วยให้พี่คิด อันนี้โลละยี่สิบสี่โครนนู่นนะกล้วยก็ซื้อมา หนึ่งโลเจ็ดขีด อันนี้ประมาณสิบห้าโครนนู่นเป็น
Oh.
ถั่วงอก กินขาหมูก็จะกิน บางเนี่ยต้มขาหมูใช่ป่ะเมื่อวานตอนคืน แล้วส่วนใหญ่ก็ไอขาหมูอะถ้าสมมติน้ำต้มมันเหลืออะไรก็ทำมันเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแทน แล้วก็นี่ซาลามิเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เหมือนประมาณไม่เกินสามสิบโครนนู่นนะจำไม่ได้ แล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยขาว เดี๋ยวก็จะเทใส่ขวดแล้วเพราะมันใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ซื้ออันนี้คล้ายๆซาลามิก็ซาลามิแหละ แต่เป็นซาลามิก้านยาวๆให้พี่คิด แล้วก็ซื้ออันนี้ให้พี่คิดด้วย คล้ายๆกบโกแก่บ้านเรา ซื้อหน่อยเดียวนะ เพราะว่าที่จริงอ่ะจะไปซื้อแค่นิดเดียว ก็นิด ก็แต่ไอ้พวกนี้ได้เพิ่มมาหน่อยๆ แล้วก็ซื้ออันนี้ไว้เนยกินกับขนมปัง แล้วก็ซื้อ เขาเรียกน้องของโยเกิร์ต เพราะมันเปรี้ยวกว่าโยเกิร์ตเนาะ คล้ายๆพวกกรีกโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ให้พี่คิดนะคะ ซื้อมาสองอัน เพราะว่าเขาอะสามจุดเจ็ดเท่ากันเลยอะพวก คาร์โบไฮเดรตอะสามจุดเจ็ดเท่ากันเลย ไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยเดี๋ยวให้พี่คิด นี่ แล้วก็ซื้อสลัดมาเพราะว่าจะทำทาโก้ให้พี่คิดกิน อันนี้ก็ อันนี้สลัดอันนี้โลเท่าไหร่ โลละสามห้านะ เริ่มกลับมาราคาเดิม หน้าหนาวก็เป็นราคานี้ แล้วเนยอันนี้ก็เหมือนเกือบเจ็ดสิบเหมือนกันนะ ยี่ห้อเนี้ยเนาะ มัน จะแพงหน่อยเพราะเป็นเนยแท้นะ ไม่หมายถึงแบบเป็นเนยอย่างเนยวัวเนยนมอย่างเงี้ย ไม่ใช่เนยที่แบบผสมเขาเรียกว่าอะไร พืชผัก อันนี้นะคะ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ถึงยี่สิบมั้งจำไม่ได้ หรือว่ายี่สิบต้นๆนี่แหละ แผ่น กินกับยี่ห้อนี้ก็ถูก เกลือกรอกรอรัน แล้วก็อันนี้ราคาโปรโมชั่นสิบเจ็ดนะคะ ซื้อมาเยอะไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าซื้อถุงถุงเดียวแล้วก็ใส่ตะกร้าหน่อยเดียว แล้วก็ซื้ออันนี้เหมือนกันไว้กินกับทาโก้ นี่ก็เหมือนประมาณสิบสิบสามหรือสิบห้ากิโลนะ ชอบกินกับทาโก้ เอาเนื้อออกมาแล้วเดี๋ยวจะหั่นผักใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วเราก็กินอาหารไทย